ผมไม่ปล่อยให้ค้างคาหรอกครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Devil May Cry part ที่ 18 แล้วนะครับ 18 หรือเปล่าวะ 18 หรือ 17 วะ
Mundus's chamber is located at the top of the cliff.
เออ 17 ดิ มาที่ 17 นะไม่ได้ครับ
There, you will reunite with Vergil.
The Fail ครับ โอเคครับ ก็อยู่ผมนะครับนายฮาร์ดเบรกเกอร์
Be careful.
คนเดิมนะครับ
The souls of the damned are channeled through here.
วันนี้ฮะ เรามาโผล่ใน นรกเลยนะครับ
Caught up in
ดูครับมีไฟบรรลัยกันด้วยครับ
whatever Good luck, Dante.
เกลียดครับไม่ชอบครับ
You're on your own from here.
ไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวา ขวาร้ายซ้ายดีครับ ไปขวาครับ กูจะบินออกไปทำไม โอเคครับ รู้ว่ามันร้อนครับ เนี่ย ย่า โอ้โห ชนประตูเต็มที่เลยเมื่อกี้ อ้าว กูอยู่ไหนอะ ที่เดิมเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีครับ ขวาร้ายซ้ายดีของแท้เลยครับเมื่อกี้ โย้ย บินเลย กูจะบินทำไมวะ มันโดดธรรมดาก็ถึง แม่งเอ้ย เซ็งเลยกู นี่ครับ ทางนี้ครับ บินไป ไม่ต้องบินครับ มาครับ ขวาเหมือนเดิมครับ โอ้โห ไม่น่าบินไปเลย อ้าว โอเค ถึงอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ด้วย นี่ครับ เฮ้ย มึงนี่ ตกใจ มึงเลย มึงรู้ไหม อ้าว นี่ไง เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งครับ มา ปั่นมึงเลยแล้วกัน ก็มึงก็ลงไปเลยถ้างั้นน่ะ เรียบร้อยครับ หลบเลยครับ ไปทางไหนวะ ทางคือทางที่เรามา เราต้องไปทางนี้ครับ เนี่ย มั่วได้อีกครับ ไม่ใช่ เก็บไอเทมครับ นี่ไงไอเทมของเรา เฮ้ย ตก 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 เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค ไปครับ ไปครับ ถึงเหมือนกันครับ ปลายทาง มาอีกแล้ว มาเป็นขบวนเลยครับ มึงจะไปที่ไหนอ่ะ โอ้ย แม่งเอ้ย มีทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ <laughs> นะ มาอีกแล้วเหรอ เอาดาบตบไปครับ เอ้า นั่นกะหรี่คุงนิด <laughs> ไม่ใช่ หุ่นยนต์นะครับ โอ้โห ไม่ถูไม่ถามสุขภาพกูสักคำ ที่จะทุบก็ทุบ ไม่แคร์คนอื่นเลย กูปัดไม่โดนด้วย โอ้โห นี่ เอาเลือดกันแป๊บนึง ตายแล้ว นี่ไง อย่าลุมเป็นพอครับ จะสู้ก็สู้ได้ อย่าลุมเป็นพอครับ นี่ มาเยอะมาได้ แต่อย่าลุมเป็นพอครับ กูไม่ชอบ นี่ไง เอ้ย เอ้ย จะตายหรือยัง มึงจะตายได้หรือยัง เรียบร้อยครับ หลบหลบหลบก่อนครับ มันจะเบิดตูม อ้าว มาอีกตัวหนึ่งเหรอ หลบก่อน หลบ หลบสิวะ หลบสิวะ เออ มานี่เลย เอาไปแดก ดอก ชอบนักใช่ไหมดาบเนี่ยฮะ ติดใจดาบเหรอเพื่อน ลงมานี่เลย เสร็จไปหนึ่งครับ แปลงร่างแล้วตีได้แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ โอ้โห จะตายเพราะมึง หลบ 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 โอ้โห ตาย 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 เกือบตาย นี่ไง นี่ไง โอ้ย เอาไปแดกดิ อื้อหือ เอ้ย อย่าหันหลังดิวะ แม่งเอ้ย นี่ไง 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 โอ้ย เอาอีกทีนึงไหม เอาอีกทีนึงไหมหนู เอาอีกทีนึงไหม หลบ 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 ตูม เรียบร้อยครับ โอเคครับ มีเลือดให้เก็บอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เก็บสิครับ อันนี้คืออะไรวะ พอโซ นี่ไง โอเคครับ ไปครับ นรกมาอีกแล้วครับ ไฟบรรลัยกันครับ ไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ คือทางที่เรามาหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ครับ โอเค ไป วาย โอ้ย ถ้ามึงจะมาขนาดนี้นะเว้ย ดึงแม่งเลย ดึงเสร็จปุ๊บก็มีไฟบรรลัยกันครับ เฮ้ย โอ้โห ดึงไม่คิดอีกแล้วครับ ดึงไม่คิดอีกแล้ว กู โอ้โห ลืมคิดไปเลยครับว่ามันมีไฟนี้ขึ้นมาได้ เอานะ ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก โอเค ทางนี้ครับ ทางนี้ ไป ขึ้นไป แล้วเอาเคียวปั่น เพื่อความหล่อครับ เราว่าเอาลูกใหญ่ๆเป็นต้นเลยครับ โป้ง โอ้โห กุญแจอะไรอ่ะ อ๋อ กุญแจไม่เล่นภารกิจพิเศษ มาร์คเข้าไปครับ Ivory Key ครับ โอเค Ivory Key อ่ะ ไม่แย่ ไม่แย่ Awesome เออ God damn โดดไปไม่คิดอีกแล้วกู ไม่เคยคิดเลยตอนกระโดด โอ้โห หายไป3หลอดครึ่งนะ แม่ ตอนนี้กูอยู่ไหนอะ <laughs> ที่เดิม โอเค ไม่แย่เท่าไหร่ครับ ทางไหนวะ ทางมันเยอะเหลือเกิน ก็ไปทางเดิมรอแล้วกันครับ เดี๋ยวว่ามันจะเจออะไรพิเศษพิเศษ รอไฟขึ้นมาครับ ได้ยินเสียงละ นั่นไง เออ ผมคิดว่าทางนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างนึงครับ นั่นไงครับ มีรอเราแน่นอนเลยครับ มึงจะโดดมาหาพ่อมึงเหรอ พ่อมึงอยู่ฝั่งนี้เหรออีดอก ไป มึงจะมาทำไม มาทำไม อย่ามาทางนี้เลยมันสู้ลำบาก เดี๋ยวกูไปหา เอ้า ไอ้สัตว์พอกูจะไปหามึงเสือกข้ามไป โหมาละ เตรียมต้อนรับกูด้วยเรื่อยเลย โอ้โห เขียบตรงนี้ครับ เกลียดไฟว่ะ เกือบไม่ทันครับ เจอพอดีเลยก็ต้องการเลย อัปเกรด มา โอเคครับ ไอเทม ซื้อไอ้นี่ไปเลย <laughs> ซื้อเลยแล้วกันครับ ได้ใช้ครับ เมื่อกี้มาตรงนี้ครับ โอเค ต้องไปตรงนี้ครับ รอไฟหน่อยไหม นั่นไงครับ กูว่าแล้ว ไป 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 ฝัน งัด งัด เฮ้ย ลอสโซ ฮึบ โอ้ อ้าว ทางนี้แน่ๆเบย เมื่อกี้แอบเห็นประตูครับ ต้นเลยมั่นใจเป็นทางนี้แน่นอน โอ้ มึงก็ขึ้นได้ขึ้นดีจังเลยไฟหาเนี่ย นี่กูละเกียด สงสัยต้องบินเป็นไอรอนแมนครับตรงนี้ ชัดเจน ชัดเจน อีกอันนึงครับ ต้องเป็นไอรอนแมนแน่นอนนะ เฮ้ย ดาวสีม่วง อะไรอะ ดาวซินโดรมป่ะ ไม่ใช่ แมด แมงมุม ไม่รอดหรอกครับ แมงมุมครับ นี่ยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ เย้ เย้ ต้องกระโดดด้วยเหรอ โอ้โห เยอะ เยอะ เลือดกู งับ โย่ ขึ้นได้ขึ้นดี โอ้ เฮ้อ โอเคครับ เฉียดหน้าไปนิดเดียวเองนะเมื่อกี้ อะไรวะ กูต้องโดดไปสินะ เพื่ออะไร เฮ้ย รีบตก รีบตก เดี๋ยวแม่งขึ้นมา นั่นไง เออ โอ้โห เนี่ย อ๋อ ลบแม่งเอ้ย ขอปั่นเกลียวจากนี่ก่อนเลยนะ นั่นไง frame rate ตก โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้ยเฮียนี่ มึงมาถึงมึงก็โดดใส่กูเลย อืม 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 อุ้ย เชี่ยนี่ กวนตีนหัวฮะ ลงมานี่เลย เรียบร้อยครับ เว้ย เว้ย แม่งเอ้ย เสือกมา2ตัวอีกนะ คือ2ตัวที่ฆ่ายากด้วยนะไอ้เหี้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ไหวเลยครับ เอ้ย เรียบร้อยไปหนึ่งโอเค สู้ง่ายแล้วทีนี้ โอ้โห อืม อืม ขวานจามเอาขวานตบตบ ตบอีกทีนึง หลบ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  หลบอีกทีนึง หลบสิวะเฮ้ย อย่าไม่ได้แดกกูหรอกเอ้ย โอ้โห ไม่ได้แดกกูหรอกครับนี่ นี่เรียบร้อย ลงมาอีกแล้ว นี่ ขอปั่นไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยแล้วกัน ปั่นมันอีก เอามาดิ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  เสร็จไปหนึ่งแล้วแค่มึงกับกูแล้วอีดอก ไป อืม หลบหลบก่อนหลบก่อนแน่ อืม <laughs> เหี้ยโอ้ย หลบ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 สิวะเออ อืม โอ้ย เอาไงเอาไงเอาไงเออ ขวานตบเอาขวานตบซะหน่อยโอ้หลบทำไมวะ อืม อืม หลบก่อนเลยครับแม่เอาไหนแล้ววะ เอา โอ้ย นั่นไงไอ้เหี้ย อืม อืม เหี้ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะมีเลือดให้เล่นอีกไหมนั่นน่าเลือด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  นี่ หนึ่งรอไฟก่อน นั่นไงเฉียดหน้า ฮึบ ฮึบ เฮีย เอ๊ะ ว้าว อืม อ๋อ บินไปไม่คิดอีกแล้วครับ เย้ เย้ รอไฟแป๊บนึง รู้ว่ามันต้องมี เยี่ย ว่าเรียบร้อยครับ จบไปอีก part หนึ่งแล้วครับ โอ้สบายครับ อันนี้ part ที่เท่าไหร่นะ16หรือเปล่าวะ16หรือ17วะเออ17ดิ อะไรเนี่ยสมองกูไปหมดละ อันที่17นะครับ จบไปแล้วนะครับ โอ้โห มันนะ มันนะยิ่งเล่นยิ่งมันครับโอ้โหนับภาษาอะไรกับคนดูครับคนดูมันเหมือนกันเนี่ยโอ้โห โอเคครับ ก็ อีกไม่กี่ part ก็จบแล้วครับ อีกประมาณ 2-3 part นะฮะโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นยันตอนนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคุณจะไม่ทิ้งกันตอนปลายทางนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ see you again tomorrow ครับ บ๊ายบาย เจอปืนครับ เอ้ย เจอกัน
ก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ หมดแรงจะก้าวไปทำอย่างไรเมื่อไรเธออยู่นี้